รู้สึกที่มีต่อด้ายแดงนะครับผมก็ ว่ารวมๆแล้วมันก็ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้วเนาะก็คิดถึงแหละ แล้วก็แบบ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมั้งที่แบบเราจะได้รวมๆกันเยอะๆอย่างนี้แบบจัดแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยผมก็ เศร้าแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบ ได้ทำอะไรใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆแบบที่เราไม่เคยทำเหมือนกัน แล้วก็แบบเป็นความฝันของบุญเหมือนกันที่อยาก จัดแบบแฟนมีตในฮอลล์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือแบบเคยไปแต่แบบของคนอื่น แล้วเหมือนรู้หลายปีแล้วที่ผมเคยไปของใครนั่นแหละแล้วผมเคยพูดว่าสักวันหนึ่งอยากมายืนอย่างนี้บ้างอยากแบบ มารู้ความรู้สึกนี้บ้างก็วันนี้ได้รู้แล้วก็คือแบบตื่นเต้นก็น่าจะต้องรอพรุ่งนี้เนาะที่แบบจะได้รู้จริงๆว่ามันจะเป็นยังไงจะ impact ขนาดไหนครับผมก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมด้ายแดงต่อให้พวกเราจะจบแฟนมีตไปแล้วก็ยังมีซีรีส์ยังมีแบบผลงานนักแสดงคนอื่นๆที่แบบสามารถตามได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ฝากติดตามน้องๆทุกคนทุกๆคนเลยนะครับผมทั้ง10คนครับผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ ก็เอาจริงก็เหนื่อยนะครับผมเพราะแบบซ้อมเราซ้อมกันหนักมากแล้วเนื่องจากที่แบบเรามีเวลาซ้อมน้อยเนาะเพราะแต่ละคนก็แบบมีงานเป็นของตัวเองแบบพอก็เริ่มมีงานเป็นของตัวเองก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาซ้อมมากเท่าไหร่แต่พอซ้อมวันหนึ่งก็คือแบบอัดเต็มทั้งวันเลยตั้งแต่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเงี้ยก็พวกเราตั้งใจมากใช่ครับผมก็อยากให้มันออกมาดีมากที่สุดนะครับผมก็ เศร้าๆเนาะครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้ว ก็พูดถึงเปรมเนาะ ก็ อย่างที่รู้นั่นแหละแรกๆก็ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่เนาะแต่พอเหมือนเราเริ่มปรับจูนอะไรกันมากเรื่อยๆอะไรเงี้ยพวกก็รู้ว่าแบบกิจกรรมยามว่างเราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมเราก็แบบเหมือนค่อยจูนเข้าหากันบางทีแบบเป็นบางอย่างผมไม่ได้ทำเหมือนเปรมเงี้ยก็ลองไปเรียนรู้กับเขาดูว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบน้องก็มาเรียนรู้กับบุญว่า บุญทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมแบบจนมันจูนเข้าหากันได้จนแบบมันสนิทกันแล้วสนิทกันมากแหละเอาจริงก็ รู้สึกดีมากๆครับผมที่แบบได้ร่วมงานกับเขาได้แบบอยู่กับเขาตลอด2 ปีที่ผ่านมาที่รู้จักกันก็คือแบบมีไม่ได้ทะเลาะก็มีทะเลาะบ้างทะเลาะไม่ได้ทะเลาะกันขนาดนั้นนะก็แบบไม่ได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้คุยกันมากกว่าจนแบบมันไม่ได้คลิกกันอะไรเงี้ยแต่พอแบบมาปรับจูนกันมาแบบมาคุยกันมาเปิดใจคุยกันเงี้ยเราก็แบบก็รักกันเหมือนเดิมใช่ไม่ใช่รักกันเหมือนเดิมไม่ได้ทะเลาะกันก็รักกันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่แบบจะแบบผิดใจกันนิดหน่อยด้วยแบบบางคนแบบเราไม่รู้ว่า nature แต่ละคนเป็นไงแบบบางทีแบบหมุนหงุดหงิดหรือเป็นหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็จะเข้าหากันไม่ถูกแต่พอหลังๆก็แบบรู้แล้วว่าต้องทำไงแบบถ้าเขาแบบเป็นอย่างนี้ก็คือแค่ตบไหล่กอดเข้าไปกอดเขาก็คือรู้แล้วใช่ผมก็รักมันมากๆ <laughs> จริงๆสองปีมานี้ก็รักมากๆครับผมก็จริงๆเรา มีแฟนคลับได้ก็เพราะด้ายแดงใช่ครับผมก่อนหน้านี้อาจจะมีแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะเท่านี้มาก่อนผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบ ติดตามบุญติดตามพวกเราทุกคนคือก็ไม่ รู้เหมือนกันว่าอะไรที่มันทำให้แบบทุกคนมาติดตามเราอย่างนี้ใช่คืออาจจะเป็นความบ้าๆบอๆของเราความที่แบบคือเราเป็นคนถ้าเรารู้สึกอะไรเราก็พูดออกไปตรงๆเราไม่ค่อยแบบเก็บอะไรเขาอาจจะชอบที่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันชอบที่เราเป็นคนตรงๆแบบบ้าๆบอๆตลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ก็รักพวกคุณมากครับผมก็ขอบคุณที่ support พวกเรามาตลอดใช่ครับผมก็ ขอให้ support พวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ รู้แหละมันไม่มีทางคำว่าตลอดไปมันไม่มีจริงก็ จะอยู่กับพวกคุณให้นานที่สุดแล้วก็อยากให้คุณอยู่กับผมนานที่สุดนะครับผมบ๊ายบาย